ไปเลยไปเลยโอ้เอาเลยยิงยิงเย้
ยิง
จิ้มได้ <laughs> สองศูนย์สองศูนย์
ไอโฟนใช่ปะ
เอ้ยโฟน
มันเก่งนะเนี่ย
โตไปแล้ว โตส่งฮิวเอ้า ฮิวไม่วิ่ง หลบเอ็งไปไหว้นุ่นด้วยโอ้โหเกือบเข้า
นี่แลบลิ้นหรือเชอร์ด้วย
อุ้ยอุ้ย
แต่เศร้า
สามโบฮิวสับไม่เข้าอะฮิว